10 Minutes ในวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามความเคลื่อนไหวของ THCOM กันค่ะซึ่งเขาเป็นเจ้าของธุรกิจดาวเทียมนะคะธุรกิจอินเทอร์เน็ตและสื่อรวมไปถึงธุรกิจโทรศัพท์ในต่างประเทศด้วยแล้วก็ยังมีธุรกิจร่วมทุนอื่นๆด้วย มาดูมุมมองของนักวิเคราะห์ก่อน อันนี้ถือว่าอัปเดตกันล่าสุดเลยนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าพองบออกปุ๊บก็จะมี มุมมองของนักวิเคราะห์ออกมามีนักวิเคราะห์ที่ cover หุ้นของ THCOM เนี่ยอยู่ทั้งหมด5เจ้า 4 ใน 5 แนะนำให้ซื้อนะคะมี1เจ้าแนะนำให้ถือ แต่ที่อยากให้คุณผู้ชมดูคือ ราคาเป้าหมายจริงๆแล้วมีราคาเป้าหมายไล่เรียงมานะคะแต่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมเห็นตัวการเปลี่ยนแปลง ส่วนใหญ่เป็นการปรับราคาเพิ่มขึ้นสีเขียวๆนี่คือปรับราคาเพิ่มขึ้นนะคะราคาเป้าหมายเฉลี่ยเนี่ยไปอยู่ที่ 13 บาท 9 สตางค์ ประเมินราคาประเมินในภาพรวมนะคะ เรื่องของอัตราเงินปันผลตอบแทนจะอยู่ที่ ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 0.49% อันนี้ แต่ดูในช่องกำไรสุทธิ อาจจะยังได้เห็นตัวเลขขาดทุนอยู่ประมาณ 18.99 ล้านบาท เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะคะว่าในมุมของผู้บริหารตัวเลขยังเห็นติดลบนะจะมีนัยยะสำคัญแค่ไหนนะคะอันนี้เป็นในมุมของโบรกเกอร์นะคะส่วนในมุมของผู้บริหาร เขาบอกว่าไตรมาสที่3เนี่ยค่ะเป็นไตรมาสที่มีนัยยะสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเม็ดเงินลงทุนดาวเทียม THCOM 10คุณผู้ชมปิดจ็อบเรียบร้อยไปแล้วได้เงินกู้จากสถาบันการเงินมาเรียบร้อยแล้วนะคะวงเงินมูลค่า184ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ 6,000 ล้านบาทและอีกหนึ่งโครงการที่ก่อนหน้านี้ดูอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเรื่องของ Space Tech ล่าสุดก็มีความเคลื่อนไหวในแง่บวกมากยิ่งขึ้นแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในไตรมาส 3 ลองไปฟังผู้บริหารเล่าให้ฟังกันค่ะ
เราได้มีการปิดดีลในเรื่องของการกู้เงินระยะยาวนะครับสำหรับดาวเทียม THCOM 10 กับ Exim Bank ของฝรั่งเศสที่เขาเรียกว่า BPI France นะครับร่วมด้วย สองธนาคารชั้นนำระดับโลกนะครับก็คือ Deutsche Bank กับ Standard Chartered Bank นะครับโดยเราได้มีการปิดดีลในเรื่องของเงินกู้สำหรับการสร้างดาวเทียม THCOM 10 นะครับมูลค่า 184 ล้านเหรียญหรือเทียบเท่ากับประมาณ 6,000 ล้านบาทนะครับอันนี้เป็น milestone ที่สำคัญมากสำหรับ บริษัทนะครับเนื่องจากว่า THCOM 10 เป็น ดาวเทียมที่สำคัญที่สุดสำหรับอนาคตของบริษัทนะครับแล้วก็การที่เราสามารถปิดดีลเงินกู้ระยะยาวได้ ส่งผลให้เกิดความเชื่อมั่นนะครับในเรื่องของโครงการของเรานะครับแล้วก็ทางนักลงทุนก็คงทราบดีนะครับเป็นดาวเทียมรุ่นใหม่ที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ของดาวเทียมบรอดแบนด์สำหรับภูมิภาคนี้โดยสร้างด้วยบริษัท Airbus ของฝรั่งเศสที่สำคัญก็คือว่าเรามีลูกค้าหลักนะครับที่เซ็นสัญญากับเราแล้วในระยะยาวตลอดอายุการใช้งานของดาวเทียมนะครับก็บริษัท Eutelsat Group ของบริษัทของประเทศฝรั่งเศสเช่นกันนะครับซึ่งเราได้มีการ สามารถ secure เรื่องของ 50% ของการใช้งานของดาวเทียมล่วงหน้าก่อนที่จะยิงอีก 2-3 ปีนี้ครับ Space Tech นะครับก็เราได้มีการเดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับในเรื่องของธุรกิจใหม่ของเราก็คือธุรกิจของ Space Tech นะครับโดยเราใช้ภาพถ่ายดาวเทียมแล้วก็ใช้ความสามารถในเรื่องของ AI ของบริษัทนะครับในการสร้างตัว solution ต่างๆนะครับ ในไตรมาสที่ผ่านมานะครับเราได้ทำงานกับกรมควบคุมมลพิษนะครับแล้วก็สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะครับในการวิเคราะห์เรื่องของฝุ่นนะครับโดยเฉพาะ PM 2.5 ซึ่งตอนนี้หลายๆท่านก็คงทราบดีเป็นฤดู PM 2.5 นะครับเราได้ทำตัว solution ร่วมกับภาครัฐนะครับในการคาดการณ์ นะครับ7วันล่วงหน้าว่า PM 2.5 มันจะเกิดที่ไหนนะครับในปริมาณเท่าไหร่นะครับล่วงหน้าซึ่งตรงนี้ฮะเป็นข้อมูลที่สำคัญมากที่ภาครัฐเอาจะมาใช้ในการบริหารจัดการในเรื่องของมลพิษนะฮะโดยเฉพาะในช่วงเวลานี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะพิสูจน์ได้ว่าตัว solution ของ THCOM ในเรื่องของ Space Tech นะครับสามารถที่จะสร้างประโยชน์ให้กับภาครัฐได้มากมายนะครับอันนี้เป็นหนึ่งในเรื่องแล้วก็เป้าหมายของบริษัทก็คือจะต่อยอดนะครับเรื่องของตัว solution ในเรื่องของ Space Tech ในภาครัฐอย่างต่อเนื่องนะครับ ในด้านมลพิษในด้านเกษตรเป็นต้นนะครับ
ส่วนในด้านตัวเลขการทำการประกาศผลประกอบการนะคะในไตรมาส 3 เนี่ยมีรายได้รวม 518 ล้านบาท ลดลง 4% ค่ะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะคะแต่ผู้บริหารบอกว่ากำไรสุทธิปรับตัวดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะคะแล้วก็ยังให้ติดตามด้วยแม้ว่ายอดขายไตรมาส 3 เนี่ยจะลดลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับไตรมาส 2 แต่กำไรสุทธิที่มีแนวโน้มดีขึ้นก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ช่วยเสริมนะคะรวมทั้งการบริหารจัดการต้นทุนที่ดียิ่งขึ้นด้วยเราไปติดตามความแข็งแกร่งหรือว่าพัฒนาการในเรื่องของตัวเลขทางการเงินกันค่ะ
สำหรับไตรมาสที่3นะครับก็ในด้านซ้ายมือนะครับก็คือเรื่องของยอดขายนะครับยอดขายอยู่ที่518ล้านบาทนะครับในไตรมาสที่3ซึ่งลดลงเล็กน้อยเทียบกับไตรมาสที่2นะครับสืบเนื่องจากว่า2เรื่องครับเรื่องหนึ่งก็คือเรามี มีรับรู้รายได้ที่เป็น one time ในไตรมาสที่ 2 บางส่วนนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการที่เงินบาทแข็งขึ้นนะครับเทียบกับไตรมาสที่2นะครับ ส่งผลให้ทาง ตัว top line หรือว่าตัว revenue ลดลงเล็กน้อยนะครับ อันนี้ในระยะสั้น ในด้านของกำไรที่เป็น core profit นะครับ ในเป็น core profit เราอยู่ที่ยังเป็นบวกอยู่นะครับที่ 7 ล้านบาทนะครับ ก็ น้อยกว่าไตรมาสที่แล้วเล็กน้อยนะครับ ประมาณ 7 ล้านบาทนะครับ ก็อันนี้มาจากการที่ยอดขายที่มันลดลงบ้างนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่เอาเราเอาโฟกัสแค่ธุรกิจหลักของเราคือธุรกิจดาวเทียมเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัดออก ธุรกิจอื่น ๆ ที่ไม่เกี่ยวกับดาวเทียมนะครับ ตัวกำไรมันจะอยู่ที่ 21 ล้านบาทสำหรับไตรมาสนี้นะครับ กำไรสุทธินะครับ ก็จะสังเกตว่าในกำไรสุทธิเทรนด์ของเรามันดีมากเลยนะครับ ตั้งแต่ไตรมาสที่ 3 ของปีที่แล้วนะครับ เราติดลบประมาณ 500 ล้าน เพราะว่าช่วงนั้นเราก็ได้แจ้งทางผู้ถือหุ้นนะครับว่าช่วงนั้นนะ <coughs> บริษัทยังอยู่ในช่วงในการเปลี่ยนผ่านนะครับ ระหว่างดวงเก่ากับเข้ามาดวงใหม่บ้างนะครับ แล้วก็ปรับพอร์ตของลูกค้านะครับ แต่ก็จะเห็นเทรนด์นะครับว่าเทรนด์ของกำไรสุทธินะฮะ ดีขึ้นตามลำดับนะครับ ตั้งแต่ลบ 500 ล้านปีที่แล้วนะครับในเวลาเดียวกันปีที่แล้ว มาลบ 200 ล้านตอนไตรมาสที่แล้วนะครับ แล้วก็ไตรมาสนี้นะครับใกล้ใกล้ par เลยนะฮะใกล้ใกล้ที่ศูนย์มากลบประมาณ 900,000 บาทนะครับ แสดงว่าเทรนด์นี้นะครับเรา ก็มองว่ามันจะดีขึ้นเรื่อยๆ ตามลำดับนะครับ ตอนที่เรามีดาวเทียมดวงใหม่ ลูกค้าเริ่มเข้าใช้งานเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ เรื่องของค่าใช้จ่ายนะฮะทางฝ่ายจัดการนะฮะให้ความสำคัญเรื่องนี้มากในช่วงการเปลี่ยนผ่าน โดยเราได้ควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายในด้านของ cost กับ SG&A อย่างต่อเนื่องนะครับ ในด้านของ cost เองเราลดจากไตรมาสที่แล้วประมาณ 5% แล้วก็ลดจากปีที่แล้ว 15% นะครับ แล้วก็ในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ เราได้มีการลดอย่างสาระสำคัญนะครับ โดยจากเทียบกับปีที่แล้วนะครับลดไป 12% นะครับ แล้วก็เทียบกับไตรมาสที่แล้วลดไป 6% นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราในช่วงที่เรากำลังเปลี่ยนผ่าน เรากำลังผลักดันในเรื่องของโอกาสกับรายได้ในอนาคต ในเวลาเดียวกัน เรามีการบริหารจัดการในเรื่องของค่าใช้จ่ายอย่างเข้มงวดนะครับทำให้ สร้างประสิทธิภาพให้กับทางบริษัทอย่างมากที่สุดครับ ส่วนของตัวเงินกระแสเงินสดนะครับ ในไตรมาสที่ 3 ของปี 2025 นะครับ กระแสเงินสดอยู่ที่ 3,300 ล้านบาทนะครับ สูงกว่าปีที่แล้วพันกว่าล้านบาทนะครับ ก็จะสังเกตว่าที่สำคัญนะครับก็คือ cash flow from operation นะครับสูงขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นการ เป็นการที่เรามุ่งมั่นนะครับที่จะสร้างกระแสเงินสดที่มาจาก การ operation ให้มากยิ่งขึ้นเป็นลำดับลำดับไปนะครับก็ตอนนี้ทาง D ratio อยู่ที่ 0.7 นะครับแล้วก็การที่เราได้มีการ secure ตัว เงินกู้ระยะยาวแล้วนะครับก็ตอนนี้เนี่ยในเรื่องของ financing นะครับเราก็เรียบร้อยนะครับในการที่จะเดินหน้าในเรื่องของโครงการของเราครับ
ถามว่าในอนาคตจะโฟกัสอะไรบ้างนะคะผู้บริหารบอกว่าจริงๆแล้วที่อินเดียเนี่ยหลังจากที่เข้าไปได้แล้วเนี่ยยังถือว่าเป็นตลาดที่มีความสำคัญมากที่สุดนะคะล่าสุดเนี่ยมีการเซ็นสัญญากับลูกค้าเจ้าหนึ่งไปแล้วแล้วก็กำลังมีการพูดคุยกับอีกหนึ่งเจ้าไปฟังมุมมองนี้กันค่ะ
Moving forward ผมเริ่มต้นด้วยประเทศอินเดียก่อนนะครับซึ่งเป็นประเทศที่สำคัญที่สุดในต่างประเทศของเรานะครับในช่วงที่การเปลี่ยนผ่านตรงนี้เนี่ยนะครับลูกค้าที่ใหญ่ที่สุดของเราที่เราให้บริการอยู่ปัจจุบันบนดาวเทียม THCOM 4 ก็คือ บริษัทที่ชื่อ BSNL นะครับซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอินเดียแล้วใช้เรามายาวนานนะครับใช้สำหรับโครงการรัฐของเขานะครับเรากำลังออกแบบนะครับจะเปลี่ยนผ่านจากดาวเทียม THCOM 4 แล้วก็จะย้ายลูกค้าของ BSNL ไปดาวเทียม THCOM 8 กับ THCOM 9 นะครับซึ่งกำลังจะยิงปีหน้านะครับก็อันนี้ก็จะไปอยู่ในแผนการในการโอนย้ายตัวลูกค้าของเรานะครับ เราได้มีการเซ็นกับบริษัทผู้ให้บริการดาวเทียมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอินเดียชื่อบริษัท Hughes นะครับซึ่งเป็น joint venture ระหว่างบริษัทอเมริกันก็คือ Hughes USA นะครับกับ Bharti ของประเทศอินเดียนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราได้เริ่มให้บริการดาวเทียม THCOM 8 เรียบร้อยแล้วนะครับเขาโฟกัสในเรื่องของรัฐบาลในเรื่องของ บริษัท Enterprise ต่างๆนะครับแล้วก็ IFMC นะครับเป็นตัวย่อก็คือว่า Wi-Fi บนเครื่องบินกับบนเรือนะครับซึ่งประเทศอินเดียเนี่ยมี fleet เครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดในโลกประเทศหนึ่งนะครับแล้วทุกคนจะต้องการ Wi-Fi บนเครื่องบินดังนั้นเนี่ยจะเป็นโอกาสที่มหาศาลสำหรับตัวบริษัท THCOM นะครับในการให้บริการที่อินเดีย เขาเริ่มด้วย THCOM 8 นะครับแล้วก็ตอนนี้เรามีการพูดคุยกันว่าหลังจาก THCOM 8 แล้วก็จะโตด้วย THCOM 9 กับ THCOM 10 ข่าวล่าสุดของไตรมาสนี้นะครับเราได้มีการคุยกับทางอีก partner หนึ่งนะครับเป็นราย 2 ของประเทศอินเดียนะครับซึ่งตอนนี้เรายังไม่สามารถที่จะชี้แจงได้ว่าเป็นใครนะครับแต่บริษัทนี้นะครับเป็นบริษัทที่ใหญ่มากนะครับแล้วก็เป็นบริษัทที่ ให้ความสนใจที่จะใช้ดาวเทียม THCOM 8 เช่นกันในประเทศอินเดียนะครับแล้วก็ต่อด้วย THCOM 9 กับ THCOM 10 ก็จะสรุปโดยสรุปนะครับในประเทศอินเดียเนี่ยเรามี ฐานที่เป็นลูกค้าที่เป็นฝั่งรัฐวิสาหกิจที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะฮะที่ใช้บริการเราอยู่เราจะต่อยอดด้วยตรงนั้น แถมเรามีบริษัทที่เป็นเอกชน 2 รายที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอินเดียนะครับที่จะใช้ THCOM 8 THCOM 9 กับ THCOM 10 ในอนาคตนะครับดังนั้นเนี่ยประเทศอินเดียจะเป็นโอกาสที่สำคัญมากสำหรับ THCOM ในอนาคตครับ
คุณผู้ชมที่สนใจอยากจะฟังแบบเต็มนะคะคุณผู้ชมติดตามได้ใน Opp Day ที่เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะและก็อยากให้แวะมาดูในส่วนของงบการเงินด้วยอาจจะเป็นความท้าทายมากที่สุดเลยก็ได้นะคะของ THCOM เพราะว่าคุณผู้ชมดูจากรายได้แล้วก็กำไรของ THCOM ยังมีความเหวี่ยง ในแนวโน้มขาลงอยู่นะคะรายได้เนี่ยในปี 2564 อยู่ที่ 3,505 ล้านบาท กำไรสุทธิอยู่ที่143 ล้านบาท พอมาปี 2565 กำไรสุทธิลดลงมาเหลือ 3,142 ล้านบาท กำไรสุทธิ หายไป100 ล้านมาเหลือ 42 ล้าน ปี 2566 กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นนิดหน่อยมาอยู่ที่ 3,220 ล้าน กำไรก้าวกระโดด ไปเป็น 353 ล้านส่วนปี 2567 กำไรก็รายได้ในส่วนของรายได้ก็หายไปเลยนะคะมาอยู่ที่ 2,702 ล้านบาทแล้วก็มาเป็นขาดทุนสุทธิ 22 ล้านบาท ค่อนข้างที่จะมีความเหวี่ยงกันพอสมควรเลยทีเดียวนะคะแล้วก็รวมไปถึงกำไรด้วย ถ้าดูจากตัวเลขตรงนี้นะคะยังอาจจะตีความได้ว่าความสามารถในการทำกำไรนั้นยังอยู่ในระดับค่อนข้างต่ำนะคะแล้วก็อัตรากำไรสุทธิเนี่ยล่าสุดติดลบ อยู่ที่ 4.57% ด้วย ROA ROE ก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำเดี๋ยวเลื่อนลงมาให้คุณผู้ชมดูเนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำมากๆเลยนะคะที่ 1.79 กับ 1.01 ตามลำดับสะท้อนว่ายังมีความสามารถน้อยในการใช้สินทรัพย์และส่วนทุนเพื่อสร้างกำไร สนใจบรรทัดไหนอยากเจาะลึกบรรทัดไหนคุณผู้ชมก็เข้าไปอ่านได้ที่งบการเงินของเขานะคะในส่วนของเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ